ข้อ 40 เขาให้ข้อมูลเรียงจากน้อยไปมากได้เป็นแบบนี้นะ แล้วให้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ 7 ก็แปลว่าถ้าเอา 5 ตัวนี้มาบวกกัน แล้วหารด้วย 5 จะได้เท่ากับ 7 นะ ก็รวมตัวเลขตรงนี้แล้วย้าย 5 ขึ้นไปคูณ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วย้าย 15 ไปลบทางขวา ก็จะได้ a บวก b เท่ากับ 20 นะ ถัดมาเขาให้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับเท่านี้ ก็สูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยจะมีอยู่ 2 สูตร ก็คือ 2 สูตรนี้นะ ก็เนื่องจากข้อนี้เรายังไม่รู้ข้อมูลทุกตัว เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้สูตรแรกเนี่ยมันจะค่อนข้างยุ่งนะ เพราะเราต้องเอาข้อมูลที่ไม่รู้มาลบกับ x bar แล้วยกกำลังสอง ในขณะที่ถ้าใช้สูตรล่างเนี่ยรูปสมการมันจะง่ายกว่า เพราะเราแค่เอาข้อมูลที่ไม่รู้เนี่ยมายกกำลังสองนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะใช้สูตรล่าง ก็เอาข้อมูลทั้ง 5 ตัวนี้มาแทนในสูตรนี้ ตัวนี้ก็คือเอาข้อมูลแต่ละตัวมายกกำลังสองแล้วบวกกัน ก็เป็นแบบนี้นะ ก็ n ก็คือ 5 ตัว แล้ว x bar ก็คือ 7 นะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ก็คิดตัวเลขตรงนี้กับตรงนี้ แล้วยกกำลังสองทั้งสองข้าง ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วย้ายลบ 49 ไปบวกทางขวา แล้วย้าย 5 ขึ้นไปคูณ แล้วรวมตัวเลขตรงนี้เข้าด้วยกัน ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วย้าย 83 ไปลบทางขวา ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็เราจะต้องแก้ 2 สมการนี้เพื่อหาค่า a กับ b นะ ก็จากสมการนี้ถ้าเราย้าย b ไปลบทางขวา ก็จะได้ a เท่ากับ 20 ลบ b เพราะฉะนั้นเราสามารถแทน a ในสมการนี้ด้วย 20 ลบ b ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ก็ใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์กระจายกำลังสองเข้ามา ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วรวม b กำลังสองเข้าด้วยกัน แล้วย้ายตัวเลขไปรวมกันทางซ้าย ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วเอา 2 หารตลอด แล้วก็แยกตัวประกอบ ก็จะได้ b เท่ากับ 19 กับ 1 นะ แต่เนื่องจากข้อมูลตรงนี้มันเรียงจากน้อยไปมาก แสดงว่า b เนี่ยมันจะน้อยกว่า 7 ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น 1 เนี่ยก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่า 1 มันน้อยกว่า 7 นะ ก็จะได้ b เท่ากับ 19 แค่ตัวเดียว ก็เอา b เท่ากับ 19 ไปแทนในสมการนี้ ก็คิดเลขออกมาเนี่ยจะได้ a เท่ากับ 1 นะ ข้อนี้เขาถามค่าของตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ ก็เอา a เท่ากับ 1 กับ b เท่ากับ 19 ลงไปแทนในนี้ ก็คิดเลขออกมาเนี่ยจะได้ 21 นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ 21 นั่นเอง